สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำหนังสือราชการ กรณีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ หรือคณะทำงาน ในประเด็นเกี่ยวกับจำนวนผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งทั้งหมด ปัจจุบันมีหลายหน่วยงานนะครับที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการก็ดี คณะอนุกรรมการก็ดี หรือคณะทำงานก็ดี โดยไม่คำนึงว่าผู้ได้รับการแต่งตั้งจำนวนทั้งหมดจะเป็นเลขคู่หรือเป็นเลขคี่ เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีองค์กรแห่งหนึ่งหน่วยงานแห่งหนึ่ง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งจำนวนทั้งสิ้น แปด ท่าน เมื่อคณะกรรมการชุดนี้ไปประชุมกัน และได้มีการพิจารณาเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ปรากฏว่ามีผู้ที่เห็นด้วยจำนวน สี่ ท่าน ในขณะที่อีกจำนวน สี่ ท่านไม่เห็นด้วย เสียงเท่ากัน ไม่ถือเป็นมติที่ประชุม การปฏิบัติงานของคณะกรรมการชุดนี้จึงเกิดการชะงักงัน ไม่สามารถไปต่อได้ ตรงนี้ผมจึงขอมานำเสนอเป็นหลักการด้วยว่า ในการแต่งตั้งคณะกรรมการก็ดี คณะอนุกรรมการก็ดี หรือคณะทำงานก็ดี ท่านจะต้องแต่งตั้งเป็นจำนวนเลขคี่นะครับ เช่นจำนวน สาม ท่าน ห้า ท่าน เจ็ด ท่าน เก้า ท่านเป็นต้นนะครับ เมื่อคณะกรรมการก็ดี คณะอนุกรรมการก็ดี หรือคณะทำงานก็ดีไปประชุมกัน จะได้ไม่เกิดปัญหาในทางปฏิบัตินะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเพียงกรณีนี้กรณีเดียวนะครับ สำหรับกรณีอื่นๆจะได้นำเสนอท่านผู้ชมในโอกาสต่อไป ขอได้รับความขอบคุณครับ สวัสดีครับ